จบเกมนะครับ วันนี้นะครับสเปอร์แพ้คาบ้านนะครับ ต่ออาร์เซนอลนะครับสองต่อศูนย์ เป็นแมตช์ที่ ต้องถือว่าทีมเยือนครับทีมปืนใหญ่ คู่ควรครับกับสามแต้มนะครับ แล้วก็ ทิ้งห่างแมนซิตี้นะครับแปดแต้มนะครับ วันนี้ครึ่งแรกพวกเขานะครับอาร์เซนอลเล่นดีมากครับ เล่นเนียบนะครับ ผ่านบอลดีแม่นยำจังหวะในการเล่นเนี่ยเหมือนเร็วกว่าสเปอร์หนึ่งเก้าเสมอนะครับในครึ่งแรกแล้วก็ยิงสองลูกนำครึ่งหลังสเปอร์เอ่อกลับมาเล่นดีขึ้น ซึ่งพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นแบบนี้แหละครับตลอดครึ่งซีซั่นคือครึ่งหลังจะเล่นดีกว่าครึ่งแรกนะครับสเปอร์ แต่แล้วทำไงก็ยิงไม่เข้านะครับแฮร์รี่เคนเอยซนฮึงมินเอยนะครับ ก็ติดเซฟหมดนะครับจากอารอนแรมสเดล นี่คือการแสดงเห็นว่าอาร์เซนอลชุดนี้นะครับมันมีคุณสมบัติ ที่ดีในการจะเป็นแชมป์นะครับครึ่งแรกเล่นดียิงนำได้ครึ่งหลังตั้งรับ แต่ว่าก็โชว์ความเหนียวแน่นความแข็งแกร่ง รักษาสกอร์ไปได้นะครับ โอเคครับเส้นทางยังอีกประมาณครึ่งฤดูกาลยังอีกเอ่อเยอะนะครับ โอกาสเอ่อที่จะพลิกผันก็มี แต่ผมดูแล้วอาร์เซนอลชุดนี้มันมีความสามารถมี character ของแชมเปี้ยนนะครับ อาร์เตต้าทำทีมได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยนักเตะพลังหนุ่มของของเขาที่โตขึ้นนะครับ สร้างขึ้นมาเป็นทีมเวิร์กทุกคนเล่นกันอย่างมีวินัย โอกาสที่อาร์เซนอลนะครับจะเป็นแชมป์ลีกนะครับปีนี้ มีสูงนะครับสำหรับผม